พาไปดูบรรยากาศดนตรีในสวนค่ะ หลายจังหวัดค่ะจัดงานดนตรีในสวน H.M Song อวบรรเลงเพลงของพ่อ เนื่องในวันพ่อแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่ เอ เจ Farm Coffee มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ มีการจัดแสดงดนตรีในสวน H.M Song อวบรรเลงเพลงของพ่อ ซึ่งมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์จัดขึ้น เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยมีนายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ กล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงมีพระอัจฉริยภาพด้านการดนตรี จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับส่วนราชการ อาจารย์มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ร่วมขับร้องร้องเพลงพระราชนิพนธ์ เพลงใกล้รุ่ง และเพลงยามเย็น
ที่ห้องประชุมราชมงคล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร หน่วยปฏิบัติการส่วนหน้ากระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม หรืออวนะครับ ของจังหวัดสกลนคร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ นายสัตวแพทย์ ดอกเตอร์ชเวง สารคล่อง รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร คณะผู้บริหาร คณาจารย์ นิสิตนักศึกษาของทั้งสามสถาบันร่วมกันจัดการแสดงดนตรีในสวน H.M Song สองพันยี่สิบสี่ อวบรรเลงเพลงของพ่อ บรรเลงโดยหมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ สองสิบเก้า ค่ายกฤษศรีวรา จังหวัดสกลนคร โดยมีคณาจารย์ บุคลากร เจ้าหน้าที่จากทั้งสามสถาบัน ร่วมขับร้องจำนวน สิบห้า บทเพลง เช่นบทเพลงเฉลิมพระเกียรติในหลวงของแผ่นดิน บทเพลงพระราชนิพนธ์แผ่นดินของเรา สายฝน ชะตาชีวิต ยิ้มสู้ ใกล้รุ่ง โอ ไอ ซี บทเพลงเทิดพระเกียรติ เช่น ต้นไม้ของพ่อ ของขวัญจากก้อนดิน รูปที่มีทุกบ้าน
ที่เวทีกลางงานประจำปีทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานี ประจำปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด นายณัฐพลวิถี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดการแสดงดนตรีในสวน H M Song อวบรรเลงเพลงของพ่อ ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีจัดขึ้น บรรเลงบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยวง ยู ดี อาร์ ยู วาย Orchestra มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ซึ่งใช้นักแสดงกว่า หกสิบ คนค่ะ นักแสดงนี้จากนะคะเป็นนักศึกษาและอาจารย์จากสาขาวิชาดนตรีศึกษา คณะครุศาสตร์ และสาขาวิชาดนตรี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ตลอดจนพระอัจฉริยภาพทางด้านการดนตรี เพื่อน้อมรำลึก ในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระองค์ ที่ทรงมีต่อชาวมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้งมวล